ฮะ
ไปต่อกันที่เรื่องของแจ็คกี้ ชาเคอลีนกันบ้างนะครับก่อนหน้านี้ได้ทำคลิปอำลาช่อง 3 หลังจากหมดสัญญาใช่ไหมแล้วก็ตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาต่อหลังร่วมงานกันมาถึง 14 ปี ซึ่งวันก่อนได้เจอกับแจ็คกี้เจ้าตัวก็บอกว่าแม้ทุกวันนี้สัญญากระดาษจะหมดไปแล้วแต่ก็ยังทำงานกับช่อง 3 อยู่ทุกวันเพราะว่าเป็นสัญญาใจกันนะครับพร้อมยืนยันที่ตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาต่อไม่ได้เป็นเพราะมีเรื่องบาดหมางอะไรเกิดขึ้นนะแต่ว่าด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปมันมีออนไลน์เยอะขึ้นตัวเองก็เน้นงานไปทางด้านออนไลน์ค่อนข้างเยอะด้วยซึ่งในข้อตกลงของสัญญามันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดโดยก่อนหน้านี้ก็ได้มีการปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่ที่ช่องแล้วตกลงกันว่าเป็นสัญญาใจน่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดนะฮะแจ็คกี้เองยอมรับว่าตัดสินใจนานมากเหมือนกันแล้วก็รู้สึกใจหายเพราะว่าช่อง 3 เนี่ยเป็นเหมือน safe zone เป็นเหมือนบ้านของตัวเองมาตลอด 14 ปีนะครับเป็นที่อยู่ที่อยู่แล้วอบอุ่นมากๆแม้ทุกวันนี้จะยังเข้าออกช่องเหมือนเดิมทุกวันแต่พอรู้ว่าสัญญาในกระดาษมันหมดก็ใจหายส่วนเส้นทางชีวิตหลังจากนี้ก็คงต้องไปทำงานที่อื่นบ้างซึ่งอาจจะไม่ได้เป็น safe zone ของตัวเองเหมือนเดิมก็แอบกังวลเหมือนกันที่จะต้องออกจาก safe zone นะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีงานใหม่ๆติดต่อเข้ามาแต่ก็ไม่คิดจะไปเซ็นสัญญากับที่ไหนเพราะยังให้เกียรติช่อง 3 เหมือนเดิมส่วนคลิปที่ทำออกมาก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักที่รู้สึกภูมิใจไม่จะได้ไม่ลืมว่าตัวเองเนี่ยเกิดมาจากที่นี่นะฮะนักข่าวก็เลยถามต่อว่าออกจากช่อง 3 แบบนี้จะไม่คิดถึงพี่เกรทวรินทร์เหรอแจ็คกี้ก็บอกว่าก็เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วแต่เป็นการเจอกันตามงานแต่งคนอื่นเขาพร้อมกับประกาศติดแฮชแท็กมาด้วยว่าจีบพี่เกรทต่อไปเพราะไปไหนก็เจอหนีกันไม่พ้นอาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิต แจ็คกี้ยังบอกอีกว่าถึงแม้ในละครบุพเพสันนิวาสและพรหมลิขิตจะเป็นคู่ของโป๊ปกับเบลล่าแต่ในชีวิตจริงคือแจ็คกี้กับเกรทค่ะ
นางก็ไม่ลดละนะ นางก็ไม่ลดละจริงๆนะสำหรับแจ็คกี้นะฮะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มที่ข้ามแดนไปถึงแดนอาทิตย์อุทัยเลยหนุ่มโคตานักมวยหล่อใช่ไหมยังไง
ใช่นะฮะก่อนหน้านี้แฟนๆก็จิ้นกันหนักมากเหมือนกันนะฮะแจ็คกี้ก็บอกว่าโอ้ไม่มีใครเป็นตัวจริงเลยจ้าทั้งเกรทแล้วก็โคตะนะฮะซึ่งกับโคตะหลังจากที่ตัวเองกลับมาจากญี่ปุ่นนี่แหละ ก็แทบจะไม่ได้คุยกันเลยนะฮะก่อนหน้านี้ก็ยังแอบไปดูสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วของตัวเองนะก็รู้สึกว่าเฮ้ย ออกตัวแรงไปนะฮะเหมือนเขาจีบทั้งที่ไม่มีอะไรเลยนะฮะส่วนที่บอกว่าหวั่นไหว พอรู้สึกดีที่เขาดูแลดีตอนที่ตัวเองไปญี่ปุ่นคนเดียวนะฮะแต่ก็ไม่ได้หวั่นไหวเพราะอยากจะได้เขาเป็นหลัวพร้อมกับสรุปนะฮะว่าตอนนี้ก็ยังโสดอยู่เหมือนเดิมนะฮะไปฟังเสียงสัมภาษณ์แจ็คกี้กันหน่อยฮะ
ก็ได้หมดสัญญาแล้ว หมายถึงสัญญากระดาษก็หมดกันแล้ว แต่ว่าก็ยังทำงานร่วมกันทุกวันค่ะใช่ เรียกว่าสัญญาใจเหรอ เป็นสัญญาใจใช่จริง ๆ มันคือด้วยความที่ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปด้วยค่ะ คือตอนนี้มันมีออนไลน์มีอะไรเยอะ แล้วก็เราก็ดันไปทางนั้นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ในสัญญาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปซะหมด แล้วก็ แต่จะให้เขามาเปลี่ยนให้เราคนเดียวมันก็ไม่ได้ เพราะเราก็ต้องเข้าใจทางช่องว่าเขาต้องมีนักแสดงที่ต้องดูแลเยอะมากเลย ดังนั้นมันก็เลยต้องออกมาเป็นในรูปแบบนี้ใช่แบบใจหายใช่ คือทั้งที่เราเดินเข้าช่องเหมือนเดิมทุกวันแต่ว่าในวันที่เราเดินออกมาแล้วเรารู้ว่าวันนี้
อืม
มันหมดในกระดาษแล้วอ่ะเราก็ใจหายใช่
อืม เป็นความรู้สึกที่มันยังไงครับมันเป็นแบบ ฉันเหมือน <chuckles>
มันเหมือนเป็น feel แบบว่านี่คือ safe zone ของเราตลอด 14 ปี นี่คือบ้านของเราที่เราอยู่อย่างแบบอบอุ่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนี้ก็คือเราก็คงจะต้องออกไปทำงานที่อื่นบ้างแหละโอเคมันอาจจะไม่ได้เป็น safe zone ของเราเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็พร้อมไหมที่จะออกไปแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่ได้จะไปเซ็นที่ไหนค่ะใช่แต่ว่าส่วนตัวก็คิดว่าก็ยังให้เกียรติทางช่อง3เหมือนเดิมแล้วก็คลิปที่ทำใน
การออก
YouTube ออกไปก็คือแค่รู้สึกว่า มันเป็นคลิปน่ารักน่ารักที่เราอยากจะกลับมาดูเมื่อไหร่เราก็รู้สึกภูมิใจที่โอเคอย่าลืมว่าวันหนึ่งเราเกิดมาเพราะที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่เกรทไม่คิดถึงเหรอคะ
ก็เจอกันเรื่อยๆ
เจอยังไงอะ
ก็ <laughs> ตามงานแต่งอะไรเงี้ยล่าสุดก็เจอกันตามงานแต่งใช่
เออเต้นอะไร
แฮชแท็กจีบพี่เกรทตลอดไปค่ะ
เขาว่าทำไมคะมันสลัดไม่ออกจากใจเหรอ
ไม่ค่ะมันไปไหนก็เจอค่ะ <laughs>
เหรอไปไหนก็เจอ
ไปไหนก็เจอมันหนีไม่พ้นเหมือนแบบเอ้าเจออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย นี่คือบุพเพสันนิวาสจ้า
อ่า
นี่คือพรหมลิขิตจ้าจบ แจ็คกี้เกตจ้า ถึงแม้ว่าในละครจะเป็นโป๊ปเบลล่าแต่ในชีวิตจริงคือแจ็คกี้เกตจ้า
นี่คือตั้งแต่อยู่จนหมดสัญญาก็ยังคือยังบ่ได้เลย
ใช่นี่คิดว่าน่าจะถึงจนถึง80อ่ะ <laughs> ไปเรื่อยๆจนถึง80ใช่
โอ้โห
แต่นางก็ตลกนางก็น่ารักนางก็เบอร์บ้าของนางน่ะ <laughs> ฉันก็แกล้งนางเล่นๆสนุกดี เพราะแต่ก็อยู่ญี่ปุ่น
อ่า
ใช
มันต่อไหมครับมันต่อไหม
่ มันไม่ได้คุยกันต่ออ่ะคือเหมือนกับว่าอย่างกับโคตาเนี่ยเราอ่ะได้อะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะ
อ่า
ไม่เนี่ย
ฉันก็อยากบอกนางเหมือนกันฉันก็กลัวนางจะโกรธนางไม่น่ารู้เรื่องหรอกฉันคิดว่านะฉันไม่กล้าพูดกับนางเลยอ่ะฉันแบบอุ๊ย ฉันให้สัมภาษณ์ไปแล้วฉันก็ไปนั่งดูเฮ้ยเหมือนคนคบกันเลยอ่ะ กูพูดอะไรออกไปวะเนี่ยแล้วก็คิดในใจไม่บอกโคตาดีปะวะแล้วก็จะ
เออ
อย่าบอกเลยให้มันไม่รู้นั่นแหละดีละ
แบบออกตัวแรง
เออ หญิงเหนือสาวไทยอะ
อ๋อ ไม่รู้ มันทันแล้วบอกไอ้ที่ผ่านมาที่ให้สัมภาษณ์ก็ดูเหมือนไม่ค่อยได้คีปเท่าไหร่นะ ก็เลยแบบตอบคำถามนี้ได้ไม่ค่อยเต็มปาก
<laughs>
โอ้ยจะไม่หวั่นไหวได้ไงให้เป็นใครไปพาฉันไปเที่ยวแบบฉันก็หวั่นไหวหมดฉันก็รู้สึกว่าอุ้ยนางน่ารักหวั่นไหวนี่คือไม่แบบถึงว่าเรารู้สึกว่าอู้เขาน่ารักเนอะเขาอุตส่าห์พาเราไปเที่ยวอะไรอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหหวั่นไหวจะได้อยากได้ไปผัวก็ไม่ถึงขนาดนั้น
อ่า
อยากได้เป็นสามีจ้าก็ไม่ถึงขนาดนั้น
สรุปแล้วนางก็ยังโสดอยู่นะฮะ แต่ก็ไม่หายหน้าหายตาไปไหนก็ยังเจออยู่ เฮ้ยเนาะก็เข้าใจแหละก็เดี๋ยวสักครั้งก็อาจจะเจอรักดีๆก็ได้นะฮะพี่
สักวันหนึ่งไม่ใช่สักครั้งสักวันหนึ่งนะฮะ
สักวันสักวัน พี่เกร